แนวคิดเรื่องการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ อพม.เปรียบเสมือนนักปฏิบัติการในชุมชนที่ทำหน้าที่เข้าถึงคน เข้าถึงพื้นที่ เข้าถึงจุดเกิดเหตุ อย่างรวดเร็วและทันท่วงที ซึ่งถือเป็นนกลไกในระดับชุมชนที่ส่งเสริมและสนับสนุนให้ประชาชนได้รับบริการเบื้องต้นอย่างรวดเร็ว การเข้าใจหลักการ แนวคิดของการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ จึงถือเป็นพื้นฐานสำคัญอย่างยิ่งสำหรับบุคคลที่จะเข้ามาทำหน้าที่เป็นอพม.ในชุมชน ซึ่งประกอบด้วยเนื้อหาสาระสำคัญ2ส่วนดังต่อไปนี้ 1. การพัฒนาสังคม 2. ความมั่นคงของมนุษย์ การพัฒนาสังคม การพัฒนาสังคมหมายถึง กระบวนการเปลี่ยนแปลงทางสังคม ทั้งในด้านเศรษฐกิจ สังคม การเมือง การปกครอง และวัฒนธรรม ให้ไปสู่สภาวะที่ดีกว่า เพื่อให้เกิดความเป็นอยู่และคุณภาพชีวิตที่ดีของคนในสังคม ซึ่งต้องเป็นการเปลี่ยนแปลงในสาระสำคัญ คุณภาพและระบบบนพื้นฐานการคำนึงถึงศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ การเปลี่ยนแปลงทางสังคมและวัฒนธรรมที่ส่งผลต่อการพัฒนาสังคมไทย มีแนวโน้มและสถานการณ์สำคัญ ที่ส่งผลกระทบต่อระบบเศรษฐกิจและสังคม อาทิ การเพิ่มขึ้นของประชากรอย่างรวดเร็ว ขนาดของสังคมต่างๆโดยเฉลี่ยใหญ่ขึ้น มีการตั้งถิ่นฐานเป็นชุมชนถาวรและชุมชนเมืองมากขึ้น สังคมมนุษย์มีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมต่างๆมากขึ้น มีสิ่งประดิษฐ์ใหม่ๆเพิ่มขึ้นมากมาย โลกไร้พรมแดน เช่น ข่าวสาร ความรู้ ความบันเทิง ผลิตภัณฑ์เพิ่มขึ้นมาก ทั้งชนิดและปริมาณ การจัดระเบียบทางสังคมมีความซับซ้อนมากขึ้น มีความไม่เท่าเทียมภายในสังคม และระหว่างสังคมเพิ่มขึ้น เป้าหมายการพัฒนาสังคมไทย ทิศทางแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ 11 ด้านการพัฒนาสังคม ระบุเป้าหมายการพัฒนาสังคมไทยไว้ดังนี้ 1. สร้างความเป็นธรรมและความมั่นคงทางสังคมให้ทุกคน 2. สร้างโอกาสให้คนยากจน คนด้อยโอกาส ให้เข้าถึงบริการทางสังคมอย่างเท่าเทียม 3. พัฒนาภาคีทุกภาคส่วน ให้มีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหาความเหลื่อมล้ำและความขัดแย้งในสังคมไทย 4. ให้ทุกคนในสังคมไทยสามารถดำรงชีวิตอยู่ในสังคมอย่างมีศักดิ์ศรี 5. คนไทยทุกกลุ่มวัยมีความเข้มแข็งทางวิชาการและจิตสาธารณะ 6. เสริมสร้างสภาพแวดล้อมครอบครัว ชุมชน สังคม ให้เอื้อต่อการพัฒนาคน แนวทางการพัฒนาสังคม สำนักงานคณะกรรมการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ กล่าวถึงแนวทางการสร้างความเป็นธรรมในสังคม และความมั่นคงของมนุษย์ในสังคม ที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาสังคมไว้ 4 แนวทางดังนี้ แนวทางที่ 1 การสร้างความมั่นคงทางเศรษฐกิจและสังคม ให้ทุกคนในสังคมไทย สามารถจัดการความเสี่ยงและสร้างโอกาสในชีวิตให้แก่ตนเอง ได้แก่ สร้างความแข็งแกร่งให้เศรษฐกิจรากฐาน ปรับระบบการคุ้มครองทางสังคม ให้ครอบคลุมทุกคนอย่างทั่วถึง สอดคล้องกับความต้องการและความจำเป็น ส่งเสริมการจัดสรรทรัพยากรให้เกิดความเป็นธรรม ส่งเสริมการใช้ประโยชน์เทคโนโลยีสารสนเทศ ในการพัฒนาอาชีพและยกระดับคุณภาพชีวิต แนวทางที่ 2 การจัดบริการทางสังคม ให้ทุกคนตามสิทธิที่พึงมี พึงได้ ประกอบด้วย สร้างโอกาสอย่างเป็นธรรม ให้กลุ่มด้อยโอกาสสามารถเข้าถึงบริการทางสังคม ที่มีคุณภาพอย่างเท่าเทียมและทั่วถึง เสริมสร้างความมั่นคงให้คนยากจน มีความพร้อมรับผลกระทบจากวิกฤตต่างๆ สนับสนุนการสร้างสังคมสวัสดิการ แนวทางที่ 3 การเสริมสร้างพลังให้ทุกภาคส่วน สามารถเพิ่มทางเลือกการใช้ชีวิตในสังคม และสร้างการมีส่วนร่วมในเชิงเศรษฐกิจ สังคม และการเมืองได้อย่างมีคุณค่า และมีศักดิ์ศรี ได้แก่ เสริมสร้างทางสังคม ให้ทุกคนสามารถแสดงออกทางความคิดอย่างอิสระ เสริมสร้างความเข้มแข็งชุมชน ให้สามารถจัดการปัญหาต่างๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ สนับสนุนการพัฒนาสื่อสร้างสรรค์ ในการสร้างค่านิยมใหม่ๆ ในสังคมไทย ส่งเสริมให้ภาคเอกชน เป็นพลังร่วมในการพัฒนาสังคมไทย เสริมสร้างระบบบริหารราชการให้เข้มแข็งและมีประสิทธิภาพ ปฏิรูปการเมืองไทยทั้งระบบให้เป็นประชาธิปไตยของมวลชน แนวทางที่ 4 เสริมสร้างความสัมพันธ์ของคนในสังคมให้แน่นแฟ้น เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันได้แก่ สร้างค่านิยมใหม่ที่ยอมรับร่วมกันบนฐานของความไว้เนื้อเชื่อใจ และเกื้อกูลกันในสังคม ส่งเสริมวัฒนธรรมการเมืองที่มีธรรมาภิบาล นำไปสู่การเป็นประชาธิปไตยที่ถูกต้องและเหมาะสม สร้างความเชื่อมั่นและความไว้วางใจให้เกิดขึ้นกับคนในสังคม ความมั่นคงของมนุษย์ สำนักงานคณะกรรมการการจัดสวัสดิการสังคมแห่งชาติ ได้ให้ความหมายของความมั่นคงของมนุษย์ว่า การที่ประชาชนได้รับหลักประกันด้านสิทธิ ความปลอดภัย การตอบสนองต่อความจำเป็นขั้นพื้นฐาน สามารถดำรงชีวิตในสังคมได้อย่างมีศักดิ์ศรี ไม่ประสบปัญหาความยากจน ไม่สิ้นหวังและมีความสุข ตลอดจนได้รับโอกาสอย่างเท่าเทียมในการพัฒนาศักยภาพของตนเอง ซึ่งอาจถือได้ว่าความมั่นคงของมนุษย์เป็นเป้าหมายสูงสุดของการจัดสวัสดิการสังคมนั่นเอง องค์ประกอบของความมั่นคงของมนุษย์ประกอบด้วย 7 องค์ประกอบ 37 ตัวชี้วัดได้แก่ องค์ประกอบที่ 1 ด้านความมั่นคงทางเศรษฐกิจ Economic Security มี 10 ตัวชี้วัดได้แก่ 1. รายได้ขั้นพื้นฐาน 2. เงินอุดหนุนจากภาครัฐ 3. การจ้างงาน ผู้มีงานทำ ผู้มีงานทำแบบชั่วคราว 4. ผู้ไม่มีงานทำ อัตราการว่างงาน ผู้กำลังหางาน 5. จำนวนคนยากจน 6. การมีที่ดินทำกิน 7. การเข้าถึงแหล่งทุน 8. อัตราเงินเฟ้อ 9. การไม่มีที่อยู่อาศัย 10. สัมประสิทธิ์ความไม่เสมอภาค องค์ประกอบที่ 2 ด้านความมั่นคงทางด้านอาหาร Food Security มี 1 ตัวชี้วัดคือ ระบบการกระจายอาหาร การเข้าถึงแหล่งอาหาร องค์ประกอบที่ 3 ด้านความมั่นคงทางด้านสุขภาพ Health Security มี 7 ตัวชี้วัดได้แก่ 1. การตายเนื่องจากโรคต่างๆ 2. การตายเนื่องจากการคลอดบุตร 3. ความไม่สะอาดของอาหาร 4. สภาพแวดล้อมเป็นพิษ 5. ความไม่เท่าเทียมในบริการสาธารณสุข 6. จำนวนแพทย์ต่อประชากร 7. น้ำดื่มไม่สะอาด องค์ประกอบที่ 4 ด้านความมั่นคงด้านสิ่งแวดล้อม Environmental Security มี 6 ตัวชี้วัดได้แก่ 1. การขาดแคลน 2. สภาพน้ำเป็นพิษ 3. การสูญเสียพื้นที่ป่า 4. ปัญหาดินแล้ง 5. ปัญหาที่ดินเค็ม 6. มลภาวะทางอากาศ องค์ประกอบที่ 5 ด้านความมั่นคงส่วนบุคคล Personal Security มี 5 ตัวชี้วัดได้แก่ 1. ความไม่มั่นคงจากรัฐ 2. ความไม่มั่นคงจากอาชญากรรม 3. ภัยคุกคามต่อผู้หญิง 4. ภัยคุกคามต่อตนเอง 5. อุบัติเหตุจากการจราจร องค์ประกอบที่ 6 ด้านความมั่นคงของชุมชน Community Security มี 3 ตัวชี้วัดได้แก่ 1. การใช้แรงงานเด็ก 2. ปัญหาครอบครัว 3. ความขัดแย้งภายในชุมชน องค์ประกอบที่ 7 ด้านความมั่นคงทางการเมือง Political Security มี 4 ตัวชี้วัดได้แก่ 1. การกดขี่ทางการเมือง 2. เสรีภาพในการแสดงความเห็น 3. การได้รับข่าวสาร 4. การให้ความสำคัญต่อการทหารมากกว่าประชาชน ความมั่นคงของมนุษย์ในอนาคต โครงการพัฒนาแห่งสหประชาชาติ หรือ UNDP ได้ให้ข้อเสนอต่อการพัฒนาความมั่นคงของมนุษย์ของประเทศไทยในอนาคตอันใกล้ได้แก่ 1. สร้างหลักประกันว่าผู้สูงอายุจะได้รับการสนับสนุนอย่างเพียงพอ 2. การให้ความสำคัญเรื่องหลักประกันความมั่นคงของแรงงานนอกระบบ 3. รณรงค์ให้สังคมต่อต้านความรุนแรงในครอบครัว และความรุนแรงทางเพศ 4. มุ่งมั่นดำเนินการขจัดการค้ามนุษย์ให้ได้ผลภายในระยะเวลาอันสั้น 5. กำหนดให้การเป็นสังคมเสมอภาคเป็นวาระแห่งชาติ อพม. เข้าถึง เข้าใจ รับใช้สังคม